เอ้า อ้ายประธาน เฮ็ดเตนี่
แจ่วปลาค่อ กูสิแจ่วเป็นโตเลย
ว้าว เจ้าก็หาเฮ็ดไปอีหลีนี่
เอ้า แจ่วเป็นโตเลย เออ มึงไปเก็บผักแพวมากูเนี่ย ฮู้จักอยู่บ่
ผักแพว
ผักแพว ผักแพว
โอ้ รู้ รู้อ้าย
เออ ไป มันจั่งบ่คาว ต้มน้ำปลาแดกก่อน
มาได้ อุดมสมบูรณ์ขนาดบ้านเฮา
โอ้ย พอดีเลยนี่มะ ใส่หอมพร้อม ใส่ผักแพวพร้อม เนี่ยนี่
ผักแพว
ใบแหลมๆ ยาวๆ
โอ้ย ตามเอ้ย มันเครือต้นหมาตัวนี้
โอ้ ใบตำแยตัวนั้นแม่นบ่ หรือต้นหมาบ่
โอ้ย
มาดาม
ก็ได้ทศ
มันแล้วแล้วบ่นี่
แล้วเลยเด้ จับสลากของขวัญเนาะ
ห่วย ลูกโป่งเด้
ลูกโป่ง
ไปสูบลูกโป่งแล้วแม่ ไปสูบให้มันเบิด งานสิเริ่มแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ลืมสูบลูกโป่ง 100 กว่าลูกบ่ได้ซื้อมาหั่น
มันแตกเบิดเลยเด้
มันคือสิแตก
เอ้า 100 กว่าลูกไปแล้ว เจ้าว่าเจ้าซื้อมา
100 กว่าลูก
เจ้าบอกข้อยเฮ็ดหยังมื้อยานี่
สูบลูกโป่ง มึงเฮ็ดจั่งใดอยู่นี่ ไปซื้อมาใหม่ โอ้ย สูบจังซั่น
ไม่ได้ซั่น
ผมบ่ได้เตรียมมา